หลินหง เจ้าหมายความว่าไง
ไม่ต้องห่วง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เราจะพาพ่อแม่กับประมุขของเจ้ากลับมา รอก่อนนะน้องชาย
ให้ตายสิ ท่านสองคนต้องมีชีวิตรอดกลับมานะ
เจ้าไม่ได้พูดก่อนหน้านั้นหรอกหรอ ว่าอารมณ์ของมนุษย์ไม่มีความหมาย ตอนนี้เจ้ากำลังสละชีวิตตัวเองเพื่อประโยชน์ของไอ้หนูนั่น มันคุ้มแล้วหรือไง
ณ ตอนนั้น ไม่ใช่ว่าท่านสละชีวิตตัวเอง เพื่อประโยชน์ของนายหญิงแห่งพระราชวังหยูหลานเช่นกันหรอ
ข้าเป็นมนุษย์นะ ไม่ใช่ว่าเจ้าเน้นย้ำว่าสถานะเจ้าคืออสูรมาโดยตลอดหรือไง
มนุษย์และอสูรแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดหรอ
แม้ว่าระเบิดลบล้างดาราไม่สามารถทลายกำแพงได้ ข้ายอมแพ้ และเฝ้าดูหลินหงกับแม่นางช่างกวนตายอย่างหมดหนทางแบบนั้นไม่ได้ ในเมื่อข้าสามารถดูดซับพลังของเสาดาราด้วยการบ่มเพาะที่นี่ ข้าน่าจะได้ออกไป หากข้าดูดซับพลังทั้งหมด ที่นี่ที่ไหนกัน มันเป็นเพียงความว่างเปล่าสีขาวที่กว้างใหญ่ไพศาล ดูเหมือนจะแตกต่างกันมาก จากสิ่งที่อยู่ภายในจิตสำนึกก่อนหน้านี้ ขออภัย ท่านคือ
ช่างกวนพูดถึงเจ้าให้ข้าฟังแล้ว ข้าชื่อเย่เทียนหง ข้าเป็นบรรพบุรุษเจ้า และคนภายนอกยังเรียกข้าว่าจักรพรรดิเทียนหลิง
ทายาทที่ไร้ค่าผู้นี้ ขอคารวะท่านบรรพบุรุษ ผู้อาวุโสคนนี้มีสายตาที่อ่อนโยน และดูน่าเชื่อถือมาก เขาไม่ได้ดูเหมือนกับคนเจ้าชู้ที่แม่นางช่างกวนเล่าให้ฟังเลย
สิงเหอ แต่เท่าผู้นี้ได้ผูกพันกับเรื่องมากมายในวัยหนุ่มของข้า ก่อหนี้แห่งกิเลสตัณหามากมาย แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ช่างกวนพรรณนาไว้
ข้าผู้นี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้บรรพบุรุษถูกดูหมิ่น
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร ไม่ใช่ความผิดของเจ้า แม้ว่าจะมีใครสักคนที่ผิด มันน่าจะเป็นช่างกวน
ใช่แล้ว แม่นางช่างกวนกับพี่ชายข้าหลินหงกำลังตกอยู่ในอันตราย และข้าติดอยู่ที่นี่ ข้าขอให้ท่านบรรพบุรุษช่วยข้าออกไปจากที่นี่ที
สิงเหอ พื้นฐานของเจ้าเป็นคนจิตใจดี และมีคุณธรรมโดยธรรมชาติ แล้วเจ้ายังจงรักภักดีและมีเกียรติ เจ้าเป็นทายาทที่โดดเด่นที่สุดในสายเลือดของข้า มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำลายค่ายกลเสาดารา แต่เจ้าจะทำอะไรต่อหลังจากที่ทำลายมันแล้วล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ